สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับเข้ามารับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล J.League Youth Challenge Thailand 2023 ครับฟุตบอล 11 คนรุ่นไม่เกิน 16 ปีครับเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ quarter final นะครับคู่ที่ 2 ที่สนามนนทบุรีวิทยาลัยครับโพธินิมิตวิทยาคมครับเมืองทองยูไนเต็ดอะคาเดมี่ครับจะพบกับอัสสัมชัญศรีราชาครับ หาครับ 40 นาทีในครึ่งเวลาแรกครับ เริ่มครับเขี่ยแล้วครับ ยามาขวาเอาได้ด้วยครับตรงนี้แล้วยิงติดเซฟครับโอ้โห ทางด้านฤทธิศักดิ์กัญญาครับเซฟได้แล้ว ตามมาคว้าได้อีกครับดูจังหวะเกือบได้ประตูครับธนกิจทนดีครับลากมามองข้างในครับมีเพื่อนอยู่ไหลให้ตรงนี้ครับเป็น ทางด้านหมายเลข 4ครับจับแล้วแปรติดมือซ้ายของฤทธิศักดิ์กัญญาครับ โอ้โหรณชัยละหมันยาครับ ดูครับให้จับแล้วโอ้โหเลือกมุมแล้วครับแต่ ออกไปปิดมุมได้เร็วครับฤทธิศักดิ์กัญญาครับตามมาคว้าได้ครับ ฟรีคิกครับของโพธินิมิตครับ ก่อนจะจบครึ่งแรกตรงนี้ปั่นโค้งหลุดกรอบไปแล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกครับ เสมออยู่ 0-0 ครับ J.League Youth Challenge Thailand 2023 ครับรอบ8ทีมสุดท้ายครับ ทางด้านโพธินิมิตวิทยาคมครับกับอัสสัมชัญศรีราชาครับ ทำอะไรกันไม่ได้ครับโพธินิมิตวิทยาคมครับได้เคลียร์บ้างครับในครึ่งเวลาหลัง มาวางต่อครับ วนหนี ครับดูจะลุยทางด้านโดยวัฒน์สายาขวาลงยิงตรงนี้ติดเซฟแล้วโอ้โห บอลมันหลุดมือด้วยครับ ทางด้านโอ้โห ดูครับ หมุนโอ้โหดูว่าหมุนสวยมากครับแล้วเป็นขวาครับยิงพุ่งมาปัดเนี่ย ได้ทุ่มครับ อัสสัมชัญศรีราชา ทุ่มมาบอลเก็บลงได้ครับครับทำได้ดีครับโดนยวัฒน์สหายา ยกมาขวาบอลตกไม่มีธงด้วยครับไปครับตรงนี้ได้แล้วโรนชัดละบัญญะเรียบร้อยครับ 1-0 ครับโอ้โห บอลไม่กี่จังหวะของอัสสัมชัญศรีราชาครับขึ้นนำแล้วครับนี่ครับ เป็นหมายเลข14ครับ โรนชัดละบัญญะครับต้องชมจังหวะวางของทางด้าน
ผู้ประตูให้กับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
โดนยวัฒน์สห ดูตรงนี้ครับ
ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 14 รณชัช
โอ้โห
ละหมันยะ
รณชัดละหมันยะนะครับต้องชมจังหวะวางของโดนยวัฒน์สหายาครับ แล้วดูว่าทักษะความไวของรณชัดครับแตะ first touch เข้ากรอบเป็นโทษแล้วก็ซัดเลยครับตรงนี้ ไม่ทันจริงๆครับฤทธิศักดิ์กัญญาครับ ดูครับตวัดโอ้โหเสียบมุมเข้าไปครับทางด้านคนทำประตู 1-0 ให้กับอัสสัมชัญศรีราชาครับ รณชัดละมันยะดูเปิดมาตรงนี้แล้ว ขึ้นหม่งได้เอาเราเสาสองหม่งตั้งมาตอนนี้โขกอีกไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ ขวาอยู่เลยครับ ธนกิจจงช่วยวงแล้วมีจังหวะปะทะกันในกรอบเขตโทษเลยครับ กิติพัฒน์ ให้ยัด ตรงนี้ได้ครับเอาขวาได้อยู่ครับ แล้วปาดมาเสาสองแปรตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โหอย่างสวยครับมีธงไหมไม่มีครับครับโอ้โหทิทักษ์เข็มอินครับเราเรียบร้อยครับ 1-1 ครับ โอ้โห จากขวาปาดไปซ้ายสุดเลยครับ
วิทยาคม
จังหวะจับแล้วหักมา
ผู้หมายเลข 1 ธีรัตน์เขกุล
ดูครับไม่ล้ำจริงๆเลยครับทางด้านพิรพัฒน์เลขามาอยู่ตัวสุดท้ายแล้วจังหวะนี้ต้องมาวัดตรงนี้เลยครับตรงที่ปาดเข้าไปเนี่ยแต่ผู้ตัดสินให้ไปแล้วครับดูปาดมาวิ่งมาแปรตรงนี้โอ้โหพุ่งๆครับ 1-1ครับโพธินิมิตวิทยาคมตีเสมอได้สำเร็จครับดูก็ปาดเข้าไป เสาสองวิ่งมาแปร โอ้โห 1-1ครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ ซ้าย เปิดเลียดมาไม่ถึงครับดักมายังบอลยังเข้าทางครับยกมาอีกทีหนึ่งแล้วเสาสองจับโล่งๆแล้วซีสลันยิงตรงนี้ติดเซฟครับโอ้โห เกือบได้ประตูลูกที่2ครับโอ้โห super save เลยครับ และผู้ตัดสิน เป่า จบครึ่งหลังครับครับ เป็น จุดโทษแล้วครับแบบนี้ครับ
วิทยาคมเป็นโรงเรียน
กิตพัฒน์บุญร่วงวิ่งมายิงแล้วนี่ครับบอกแล้วครับโอ้โห แล้วยังไงมีท่าไหมนั่นแหละต้องมีท่าครับ ดูครับจังหวะวิ่งมาแปรตรงนี้ติดเซฟครับ โอ้โห โดนวัด วิ่งมาแปรตรงนี้โอ้โหเต็มคานครับเอาแล้วสกอร์อย่างนี้ กลับมาเท่ากันครับโอ้โหแล้วสาใจครับดูครับจังหวะ ยิงครับของนนยวัฒน์ครับ เต็มคานแล้วเด้งกลับมาครับพุ่งไปผิดทางแล้วเหมือนกันนะครับทางด้านฤทธิศักดิ์กัญญาครับนี่ครับ ยิงเพื่อขึ้นนำนะครับวิ่งมาอ้าวแล้วชนเสาครับโอ้โหอาครับอย่างนี้ โอ้โหลูกต่อไปอาดัมชานทอมลีโอ้โหแล้วดูไปจูบเสาครับโอ้โหแสบจริงๆครับโอ้โหแล้วสังกพงศ์อักษรดำครับสำรองที่ลงมายิงตรงนี้โอ้โหแปรหลงทางมาแล้วด้วยครับ จังหวะ พุ่งไปหลงทางแล้วครับ ผู้สินให้สัญญาเลยครับ วชิรวิทย์วิ่งมายิงตรงนี้แล้วยังอยู่ครับโอ้โหแบบเดิมเลยครับภาพโอ้โหปัดแบบเดิมเลยครับ ดูครับยืนจ้องอยู่นานครับวิ่งมาแปรตรงนี้ เซฟตะครุบได้เลยครับ โอ้โหดูครับ ทางด้านฤทธิศักดิ์กัญญาครับจะดวลกับธนกิจจงช่วยวงวิ่งมาแล้วโอ้โหเสียบเสาเลยครับ ครับธนกิจจงช่วยวงจะเอาหรือเปล่า โอ้โหนี่ครับจังหวะ ค่อยๆก้าวยิงแล้วนิ่งจริงครับ แต่ธนกิจจงช่วยวงไม่ถึงครับ ไปแล้วแต่ไปไม่ถึงจริงครับ ผู้สินให้สัญญาณครับสุภโชควิ่งมายิงแล้วเรียบร้อยครับ โพธินิมิตวิทยาคมเข้ารอบครับแล้วเซฟแบบเดิมครับซื้อขวา4ครั้งติดครับ โอ้โหวันนี้ต้องให้เขาเลยครับ ฤทธิศักดิ์กัญญาครับโอ้โหทีมจะแพ้อยู่แล้วครับทีมจะตกรอบอยู่แล้วครับนี่แหละครับผู้รักษาประตูที่เมืองทองยูไนเต็ดหมายมั่นปั้นมือครับ จะเป็นมือหนึ่งคนต่อไปครับดูครับโอ้โหตะคุบง่ายๆเลยครับตรงนี้ครับ มุมด้านหลังประตูครับ เมืองทองยูไนเต็ดครับเมืองทองยูไนเต็ดอะคาเดมี่ครับโพธินิมิตวิทยาคมครับเข้ารอบต่อไปเลยครับ โอ้โหจะจบอยู่แล้วครับโอ้โหก็เซฟแล้วสุดท้ายมาเซฟเอาชนะอีกครับ